ต้นแข็ง
สวัสดีครับพี่น้องชาววัวที่เคารพรักทุกท่าน วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาดูราคาวัวกัน ชุดนี้เป็นวัวลูกเลี้ยง ของทีมงานของลุงทันบวบมีครับ ชุดนี้สี่ตัว อายุประมาณเท่าไหร่พี่
แปดเดือนเก้าเดือนนี่แหละครับ
ครับผม ราคาร้องยกไว้ที่
ลองยกไว้ที่ตัวละหมื่นสามพันห้าครับ
ต่อรองได้
ครับ
หมื่นสามพันห้าร้อย ครับ
ครับครับ
อายุ แปดถึงเก้า เดือน สูงเมตรยี่สิบขึ้นแล้ว สี่ตัวเนาะ
ครับสี่ตัวครับ
หมื่นสามพันห้าร้อย คูณสี่เข้าไป สนใจก็มาดูหามาหาคอกลุงทันแล้ว วัวลูกเลี้ยงนี่ออกได้เลย สวยๆ ครับ โทนสีแดงครับ <coughs> ปีนี้เพิ่งจะมานะ ทีมงานลุงทันเพิ่งมากัน แล้วนี้มากี่ตัวนะพี่นะ
วันนัดนี้มาสิบสิบสี่ขายไปหก
ขายไปแล้วหก
ครับเมื่อวาน
ขายไปแล้วส่งแล้ว
ส่งเรียบร้อยแล้วครับ
ที่ขายไปราคาไหนพี่
ก็หมื่นสี่หมื่นหกครับ
อืม
แพงสุดหมื่นหก
สอง เจ้าเดียวหรือสองเจ้า
หลายเจ้าซื้อเจ้าละตัวสองตัวครับ
ไป ขยับไปดูรุ่นโตอีกหน่อย
ครับ
รุ่นนี้อายุประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้ขวบกว่าแล้วมั้งครับเนี่ยงัวครับ มีน้องแล้วครับงัวรุ่นนี้ครับ
อ่า รุ่นนี้มีน้องแล้ว
ครับ
ขวบกว่ากินเก่งแล้ว
ครับ
เอาไล่ออกมาชมหน่อยพี่
เดี๋ยวปิดนี่กัน
ดูครับล่ำล่ำสี่ตัวนี้ร้องเท่าไหร่พี่
สี่ตัวรองไว้หมื่นหกครับ
อืม
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้
ครับ
หมื่นหกพันครับ ต่อรองได้ตัวละหมื่นหกครับ
หมื่นหก ไปไปลูกไป
ไปเลี้ยงไล่ทุ่ง ลากเดือนลากปีก็ว่ากันไป
ครับไป
ครับ หนังดีๆ หัวโล้นด้วย
ครับ
หมื่นหกพันคูณสี่เข้าไปนะพี่น้องนะ ชุดนี้มีสอง สองชุดสองราคา
สองชุด
เนาะ
ครับยังปีใหม่อยู่ยังหาวัวไม่ค่อยได้ครับ
ของ <laughs> อย่าลืมมาหาข้อลุงทันนะครับ ตัวนี้หนังดี
ครับตัวสวยตัวสวย
ตัวนี้หนังดีหนังสวยครับ มาประเดิมที่คอกลุงทันเลยนะครับ มีสองราคาครับ หมื่นสามพันห้า
ครับ
อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็
หมื่นหก
หมื่นหกพัน ฝั่งนี้ครับผม
ครับ
มาชมของเจยุ้ยครับ ชุดนี้รวมไว้เพียบเลย
จ้ะ
นี่นะ เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้จะออกเป็นบะมั่นลูกแก่ๆอะโก
แก่ๆ หน้าไทยๆ
ใช่เนี่ยจ้ะ
นี่ประมาณกี่ตัวครับชุดนี้
ชุดนี้สามสิบตัวโก
ราคา
ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
ครับ แบบนี้ผัดฟันหรือยังเจ๊ยุ้ย
ผัดบางตัวผัดแล้วโก
อืม
บางตัวก็ยัง
ผัดเป็นบางตัวนะครับ
ใช่จ้ะเนี่ย
สามสิบตัวทีเดียวเลย หมื่นเท่าไหร่นะ
สามสิบตัว ตัวละหนึ่งหมื่ นห้าพันเจ็ดร้อยโก
ครับ
ไล่ทุ่ง
ผัดฟันเป็นบางตัวไล่ทุ่งได้
จ้ะ
ตัวไหนแก่ๆก็ไปเข้าขุนได้
ใช่ นั่นแหละ
มาดูครับมาเลือกชมครับของเจ๊ยุ้ยวันนี้
เนี่ย เดี๋ยวหนูดู
นี่มีสไตล์ใหม่มาแล้วเอาแก่ๆ
ขาว เมื่อวานก็มี
หน้าไทยๆมา
งัวหล่อๆมาสองตัว
เมื่อวานงัวหล่อขายไปแล้วเหรอ
มีมาสองสามตัว
ขายไปยัง เออ
จ้ะ
งัวหล่อก็มีอ้าวชาโลเล่ก็มี
ใช่มีเละตัวนึง
เออ
เนี่ย
อ๋อมาเลือกมาชมกันนะ
หนังดีๆ แต่เขาต้องให้เน้นแบบมีร่างนะโก
มีร่างหมายถึงอะไรครับ
ใช่ต้องให้มีแบบช่วงลึงล่างอ่ะแบบ
อ๋อ
ถึงอายุแก่ๆแต่ก็ต้องมีช่วงล่าง
อ๋อต้องมีสะดือ
ใช่ต้องมีสะดือเออ
อ่าต้องมีสะดือมีเชื้อมีบาร์มัน
นั่นแหละเป็นเชื้อบาร์มันเนี่ย
อ่าต้องมีเชื้อนะครับไม่ใช่ไม่มีสะดือเลยรัดติ้วไม่เอา
ใช่ ใช่จ้ะ
นี่เอาเป็นติดบาร์มันไทย
นั่นแหละ
ก็จะเป็นไทยใหญ่ประมาณนี้
จ้ะ เนี่ยอย่างตัวนี้อ่อนหน่อยก็มันติดติดรวมๆมา
นี่ ครับ ครับ
เนี่ยจ้ะตัวละหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
ตัวนี้แก่ สนใจติดต่อได้เจ๊ยุ้ยครับผมเบอร์โทรครับ
จ้ะ ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์แปดห้าสี่เก้า
ครับผม
จ้ะ
ข้อของทีมงานม่วงครับ ชุดนี้เธอถามในในอาร์มนะครับ กี่ตัวครับ
เอ๊ะหนึ่งสอง สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวราคาเดียวกันไหม
ขาวเดียวกันครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุขวบครึ่งถึงสองขวบครับ
เออ
สองขวบกว่าแล้วแหละก็
ผัดฟันแล้วเป็นบางตัวเนาะ
ครับ
สิบเอ็ดตัวนี้ร้องเท่าไหร่
ลองตัวละ สองหมื่นหกพัน
ราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ครับ
นี่ครับสองหมื่นหกครับเป็นบาร์มันลูกผสมหน้าแก่ๆก็มี คัดได้ไหม
คัดได้
นี่เป็นเล่สวยๆเลยเล่มั่น
ตัวสองตัวก็ขาย
ตัวสองตัวก็ขายตามนั้น
ครึ่งตัวก็ขายครับ
ของ ครึ่งตัวไปขายยังไงได้
ก็ขายราคาเต็มตัว
<laughs> สนใจอย่าลืมมาดูนะครับสองหมื่นหกพันราคาร้องอยู่
ครับแล้ว
ต่อรองได้เยอะไหม
ต่อได้เยอะเลย
เออ ต่อได้เยอะครับผมมาดูตัวจริงครับมาดูตัวจริงแล้วก็มาพูดคุยกับ
โตดิ
ทีมงานม่วงกันตัวโตๆครับแบบนี้ แบบนี้ในอาว่าขุนออกเท่าไหร่
ขนออก น่าจะ ติดห้าร้อยแล้วมั้ง
อืม สี่ร้อยปลายเนาะ
ครับสี่ร้อยไป
เออแบบนี้ก็ห้าร้อยข้ามเลยเนี่ยโยงๆเนี่ย
เขาหมอโจ้ว่าอย่างนี้ได้หกร้อยเอาว่างั้น
อ๋อจริงวะเนี่ย
อย่างไอ้ตัวนั้นตัวเดียวนะก็
เออถ้าอยากตัวนั้นตัวเดียวนะ ตัวสูงๆนั่นตัวเดียว มาแล้วชุดนี้
เขาว่า เหรียญน่าได้ห้าร้อยอยู่
อืม ชุดนี้ปั๊มตาไปแล้ว
ครับ
เท่าไหร่
สองหมื่น สองหมื่นแปดพันกว่าครับสองหมื่นตกไม่ถึงแปดพันห้าดิ
ไม่ถึงสองหมื่นแปดพันห้า
แปดพันสองแปดพันแปดพันสองมั้ง
เขี้ยวสองเนาะ
ครับผ่านเที่ยวสองตัว
ผัดฟันแล้วทุกตัว สองหมื่นแปดพันสองร้อยโดยประมาณกี่ตัวครับ
หกครับเอ้ยไม่ใช่หกอีตัวนะ
หูยาวก็มี ฮะ
ไม่ใช่ชุดนี้ไม่ใช่หกแปดไหม
ราคาเดียวกันใช่ไหม
อ่าแปดตัวราคาเดียวกันแหละ
แปดตัวสองหมื่นแปดพันสอง
ครับ
สูงยาวเข่าดีเหลือเกิน เมื่อก่อนเท่าไหร่อาม
อืม เมื่อก่อนสามสี่สามห้า
อืม
เคยขาย
มาไล่วนลงไปเลยขอชมทีละตัวละตัวหน่อย อ่า นี่ยาวเหยียด
ว่า
ดูครับสองหมื่นแปดพันสองร้อยครับ เป็นราคาที่ขายแล้วนะวังประจบจังหวัดตากครับ
ว่า
ยกชุดแปดตัว
ถูกแหละแต่ก็ต้องขายไม่มีคนซื้อ
อืม แล้วนี้คนซื้อเป็นยังไง
คนซื้อมาน้อยนะครับแล้วซื้อ ข้างย่องเบานะครับ
ย่องเบาอ่ะเอาฝั่งนี้ อันนี้ยังไง
ชุดนี้ขายไปเสียเงิน
เสียเงินวัวด่วนไปแล้วไปข้ามไปดูหน่อย
ข้ามไหม
ครับ นั่นนี่ก็มีเสียเงินวัวด่วนมานะครับ จากสุพรรณบุรี กี่ตัวนะอาม
หกครับ
ราคาครับ
ขายสามหมื่นสอง สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพัน คือราคาที่ขายแล้วสามหมื่นสอง มีตัวหัวโล้นนี่ด้วยเป็นพ่อวัวมาก่อน
ครับ ครับ
เอาไล่ไปนู่นหน่อยมันค่อนข้างจะดุ สามหมื่นสองนะฟันแท้กี่ซี่อ่ะสี่
ครับฟันสี่แล้ว
สองถึงสี่ไม่เกินนี้
ครับไม่ต่ำกว่าสอง
ไม่ต่ำกว่าสองครับ น่าเสียดายตัวนี้เป็นพ่องัวสวยด้วย ไล่ลงไปเลยอ่ะ
ลงไป
ไล่ลงให้ชมหน่อย เมื่อก่อนเท่าไหร่
โห ก่อนก็ต้องสี่หมื่นเลยก็
<laughs>
สี่หมื่นสามหมื่นแปดไม่ทำ
อันนี้เป็นสเปคครับสเปคจริงๆนี่ของทีมงานม่วงครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องนะ
ได้ครับ
ชุดนี้หกตัวครับ ขึ้นมาก็ขึ้นมาให้ชมอีกแล้ว มาไล่มา
ไป ฮึ ฮึ ไป
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูชุดหนึ่งนะครับ โอ้ ชุดนี้ครับ กี่ตัวครับอาร์ม
เจ็ดตัว
ครับราคา
สองหมื่ สี่พันห้าครับ
เฉลี่ยสองหมื่นสี่พันห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดเจ็ดตัว
เจ็ดตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นอีกราคาหนึ่งไหมแต่ว่าราคารวมกันแล้วถัวเฉลี่ยกันละ
อ่า
สองหมื่นสี่ห้าร้อยไล่ไปนู่นหน่อย ผัดฟันยัง
ขาดทุกตัว
แก่ๆครับแบบนี้สองหมื่นสี่พันห้าโดยเฉลี่ยครับ มีตัวนี้คนละราคาใช่ไหม
ครับอันนี้สองหมื่นหกประมาณตัวสองหมื่นสี่
อ๋อ
ที่ขายไป
นี่สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่มีตัวนี้สองหมื่นหกตัวโตเพื่อนตัวนี้สองหมื่นสี่
ครับ
ครับ เป็นวัวของทีมงานม่วง ดูคร่าวๆนะครับ นี่เป็นวัวที่ขายไปแล้วครับ แบบนี้สเปคดีขายได้ ไปเข้าขุนครับไปขุนต่อ สองหมื่นสี่พันห้าโดยเฉลี่ย แบบนี้ออกเท่าไหร่อ่ะ
ออกห้าร้อยกว่า
<laughs> ข้ามห้าร้อยเนาะข้ามเนาะ
ครับ
ดูครับ คนซื้อมาพอได้แต่ราคาไม่ได้
ครับ
ครับผม
ไม่ดี
มาแล้วครับพี่บุญเกิดครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เช้าวันพุธ
อ่า
ที่สิบเจ็ด
นี่
วันนี้ดวงดีครับ
ครับเนี่ยดวงดี
ใกล้จะถูกหวยแล้วครับ
ดวงดีแต่เช้าเลยพี่เกิดมากี่ตัว
ครับผม นี่ขายให้เจ๊ คุณเพชรอะ
อ๋อมากี่ตัว
มายี่สิบสามครับ
แล้วขายได้กี่ตัว
ขายได้หมดแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
ปิดท้ายด้วยชุดนี้เนาะ
ปิดท้ายด้วยชุดนี้ครับเจ๊มาจากเพชรบุรี
กี่ตัว กี่ตัวพี่
สิบตัวครับ
สิบตัวตัวละเท่าไหร่
ครับ ตัวละสองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดอะ
ครับ
เมื่อก่อนเท่าไหร่พี่
เมื่อก่อนมันก็ไม่ต่ำสามหมื่นครับ
นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
เขี้ยวอะไรพี่
เขี้ยวสองเขี้ยวสี่ครับ
โอ้โหใหญ่ๆนี่ด้วยนะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอะไรครับสองหมื่นเจ็ดนะครับ
ครับผม
พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพัน
พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
นี่
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับ
นี่ชุดใหญ่ๆก็มีประมาณนี้สามสี่ห้าตัวนี้
ครับ ครับ
นี่ครับเป็นราคาโดยเฉลี่ยสองหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
เล็กก็ก็มีประมาณไม่กี่ตัวหรอกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นวัวใหญ่
มีเล็ก มันก็มี
เล็กก็มีนะแต่ถัวเฉลี่ยกันสองหมื่นเจ็ด
ถัวเฉลี่ยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องเป็นราคาขายแล้ว
ครับผม พี่น้องครับ
พอได้ไหม
มี
พอได้ไหม
ก็ดีแต่ไปรับจ้างเขาขึ้นต้นไม้ครับ
<laughs> โอเคครับผม
เออ
ปรับราคาได้ก็อยู่ได้แล้วครับของพี่เกิดครับผม
ครับผม ดีก็ไปรับจ้างเขาขึ้นต้นไม้ ไปเราอายุอย่างนี้แล้วไปทำใหม่ได้ครับ นอกจากไปค้าวัวครับ
<laughs>
เฮ้
อาชีพเก่าอาชีพเราก็
ก็ต้อง
ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์
ครับ
มา
นี่ครับ
กี่ตัว
นี่ไปขายไปสุพรรณคนที่มากับไอ้ พี่หนุ่มพี่บินน่ะ
กี่ตัวพี่
นี่สี่ตัวครับนี่มันต้องมีหลายราคาครับ
หนึ่งสอง
สามสี่
สามสี่ตัวนอนด้วยนะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
ลองเอขายไปตัวละสองหมื่นแปดพันห้าครับ
ครับผมสี่ตัวเลยไหม
สี่ครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อย
หนึ่งสองสามสี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ขายไปให้ ผู้ใหญ่ทุมครับ
เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นพันห้าครับ
เยทูมาเหรอพี่
ครับผม
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
วันนี้ฟันแท้สองครับ
สามหมื่นพันห้าครับ
ครับผม
เชื้อดีเชื้อดี
ครับ
อันนี้สองหมื่นแปดพันห้าครับ
ครับผม ครับ
แล้วอะไรต่อ
นี่ตัวนี้ไปลงบ้านตากครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นกับห้าร้อยครับ
ตัวเดียวใช่ไหม
ครับผม
ตัวเดียวเลยคัดซื้อตัวเดียวก็ขายนะ
ครับ ครับ
ตัวเดียว
นี่แหละไอ้คู่นี้นะผมจะเล่าเรื่องให้ฟังครับ นี่แหละที่เป็นเรื่องกันน่ะ
อ้าวมีเรื่องครับพี่เกิดมีเรื่องแล้ว
นี่จะเล่าเรื่อง
อ้าว สองตัวนี้นะปั๊มตาแล้วเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
มาเอาเลยเริ่ม
เออเขาให้ผม แปดหมื่น พันห้า
ครับ
ครับ
แล้ว
แล้วผมเดินตามเขาไปเขาไม่เอาครับ
ครับ ครับ
เออ
เขาให้แปดหมื่นพันห้า
เออเอาไม่เอาผมก็ไม่ขายครับบอกกัน
ครับพี่บุญเกิด
ก็เลยขายไปแปดหมื่นครับ เออ
<laughs> เจ้าที่สองมามาให้แปดหมื่น
ครับ ครับเขาเดินเดินตามเขาไปเขาไม่เอาครับ
อ๋อมีคนให้แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่เกิดขายแล้ว
ครับ ขายแล้ว
เออแต่เขาไม่เอา
เขารอร้อยน้อยบอกงั้นนะ
อ่า
เออ
ครับ
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อครับ
คน แล้วคนที่สอง
คนที่สองมาขายให้บังครับ
มาต่อ ครับ แปดหมื่น
แปดหมื่นครับ
ขายเลย
ขายเลยครับ
เอาละ
นี่เขาซื้อจริงครับ
นี่ขายให้คนที่ซื้อจริงครับ
นี่แล้วมาขายให้บังหนุ่มอีกสามตัวครับ
มาครับชุดนี้เท่าไหร่
เออ
เท่าไหร่
ชุดนี้สามตัวขายไปแปดหมื่นสี่พันห้าครับ
หารกันแล้วตัวละ
สองหมื่นแปดพัน ร้อยกว่าๆครับ
ครับผมสามตัวครับ
นี่ ครับ
สองหมื่นแปดพันร้อยกว่ากว่า
ครับผม
ครับผม
ครับ
นี่ของพี่บุญเกิด
ครับผม
ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้
ครับผม
วันนี้ยี่สิบสามหมดเลยยี่สิบสาม
ครับครับผมผมมาผมก็ต้องได้ขายครับงัวเนี่ย
ครับผม โอเคขอบคุณครับ
นี่ ใช่ ขอบคุณมากครับ
นี่
พี่
ชาโลเล่งามๆสามตัวเป็นของลุงเจริญมาจากอุตรดิตถ์ครับผม
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าสามตัวนะครับหารกันเองนะตกตัวเท่าไหร่ก็ว่ากันไปฟันแท้ประมาณสี่ซี่ครับ สามตัวครับ มีตัวกลางก็ เออใช้ได้มีเขาดี นี่ครับสามตัวเด้อ ใครอยากได้ชาโลเล่ไปเข้าขุนครับ เก้าหมื่นห้าพันหารสามครับราคาร้องอยู่
ได้สามหมื่นห้า
ตัวหงนี่สามหมื่นห้าพัน ราคาร้องอยู่ นี่ยังไม่ได้ขาย แล้วตัวไหนครับ
ปุ่นอยู่บนคูณ คูแดงนู่น
อยู่ของนู้นคู่นึงนะ
เออนี่ขายไปแล้วขายไปแล้วมันต้องวางมันแล้วนะ
อันนี้ดูดู ดูหน่อย อันเนี้ย
เออ
นี่เท่าไหร่
ขายไปสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองตัวละสองหมื่นพัน
ครับ
<laughs> อ่ะดูอีกสองตัว อืมมาดูตัวแดงนี่
เหลือตัวแดงสองตัว
คู่นี้ร้องเท่าไหร่
ร้องห้าหมื่นสอง
อืม ตัวละสองหมื่นหกพันครับ
ครับ ดูดูหัวเบลิ่มเบลอเนี่ย
ราคา เออ หัวใหญ่นะ ตัวละสองหมื่นหกราคาร้องอยู่
อืม
ขุนได้ ไล่ทุ่งได้ครับแบบนี้ นี่ของลุงเลินครับสองตัว ทั้งหมดก็หกตัวนะครับ ที่เหลือวันนี้
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง สองสองเจ็ดสาม
ครับ
แปดเก้าเจ็ด
ครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จำเนียน
วันนี้ตลาดนัดวังประจบนะครับ
ครับผมพี่จำเนียนมากี่ตัว
ครับ เอาวัวมาสิบสองตัวครับผม มันขายไม่ค่อยดีเลย ลองลองเอามาน้อยๆหน่อย
<laughs> ครับผม
เอามาเยอะมันจะเหลือขับเยอะ
ครับ พี่จำเนียนหายไปนานเลย ไปอยู่ไหนมา ทำอะไรที่ไหน
อ๋ออยู่ตามบ้านเขาไม่ได้ไปต่างจังหวัด เพราะต่างจังหวัดตอนนี้ผมไปแล้ว ได้วัวไม่เต็มรถ
อ๋อ
มันก็เลยไม่คุ้มค่าใช้จ่ายก็เลยหาตามบ้าน
ครับผมจังหวัดน่านได้ไปไหมพี่
ครับเลย ผมไปมาเที่ยวสุดท้ายก่อนปี
ก่อนปีใหม่
ก่อนก่อนปีใหม่เออเดือนธันวาได้วัวมาไม่กี่ตัวเองครับ
อืม
ไม่มีค่อยมีวัวครับ ตอนนี้วัวไม่ค่อยมี
ครับ อืม เก็บยากหน่อย
ครับเก็บยาก
อืมต้องหาหลายๆที่
ก็เลยหาตามบ้านกว่าจะได้ รถก็ใช้เวลานานหน่อย
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เราซื้อแพงไม่ได้ครับราคาวัวมัน
ครับ
ในตลาดมันถูกลง เราก็ต้องซื้อตามตลาด
อืม ครับผม
ก็เลยต้องเน้นๆหน่อย
เน้นมานะ
ครับ ตอนนี้ก็ขายไปได้มั่งแล้วครับ
มา
เหลืออยู่สี่ตัว
เหลือสี่ครับผมมา
ครับ
มาบอกราคาหน่อยคู่นี้
ไอ้คู่นี้หกหมื่นห้าครับไอ้
ราคาร้องอยู่
ครับราคาร้องอยู่
ครับผม
หกหมื่นห้า
ฟันแท้กี่ซี่พี่
ฟันแท้สองซี่
อืม ฟันแท้สองนะ
ครับสองซี่
ครับ
ไอ้ตัวขาวนี่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าอันนี้ฟันแท้น่าน่าจะขึ้นสี่แล้ว
ครับ ครับผม เป็นไทยๆเออ
ครับเป็นไทยๆหน้าแก่
ครับ หน้าแก่ครับ
หูสั้นหน้าแก่
แบบนี้ขุนไม่นานครับ
ครับแล้วไอ้ตัวนี้เขาทำเขามาอันนี้ฟันฟันครบแล้วนะเนี่ย
ฮะฟันครบเหรอ
เขาทำเขาครับเขาทำเขามาแหกดูฟันครบแล้วเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ย
ดูสิ หน้ายังอ่อนๆอยู่เลย
เออน่ะฟัน ฟันหกแล้วเนี่ยเดี๋ยวครบเกือบตาหกแล้วเกือบจะครบแล้ว
ฟันหกเนาะ ฟันแท้หกซี่ ตัวนี้ร้องเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
ราคาร้องอยู่นะ
ครับผม
อืม นี่ของพี่จำเนียนครับ
ครับผม
มาสิบสองขายแปดเหลือสี่
ครับ
อ่า สนใจก็ติดต่อพี่จำเนียนได้เบอร์โทรครับ
ครับผม ศูนย์เอ่อหกสอง หนึ่งห้าหนึ่ง หกแปดห้าสามครับหรือใครจะติดต่อขายวัวเขตแพร่
โอเค เออ
เอ่ออุตรดิตถ์ก็ติดต่อเบอร์นี้นะครับ
ครับ เบอร์นี้ได้เลยที่จะขายวัว
ผมวิ่งตอนนี้ผมวิ่งถึงแค่แพร่ครับ ครับ
เต็มที่กันนั้น
ครับแต่ที่แค่นี้ก่อนครับใกล้ๆก่อนไกลไม่ไหวครับเพราะมัน
บะ บะ ลำปางไปไหม
ลำปางไม่ได้ไปครับมันได้วัวห้าหกตัวไม่ไม่คุ้มค่ารถครับ
อ๋อ อ๋อไม่คุ้มค่ารถโอเคเอาใกล้ๆก่อนหากินใกล้ๆกันก่อน
ครับ ครับใกล้ๆก่อนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
คู่นี้ ราคายังไม่ได้ขาย
ครับของพี่ย้อยครับสองตัวนี้นะ
ครับ
เจ็ดหมื่นสาม ตัวละเท่าไหร่พี่สามหมื่นหกห้าร้อยเนาะ
ราคาร้องราคาร้องสามหมื่นหกห้าร้อย
ฟันแท้กี่ซี่พี่
สี่ครับ
ฟันแท้สี่ซี่ตัวแดงนี้กับ นี่ตัวคอดำนี่ครับ
ตัวนี้
โอ้ใหญ่ๆเลย
ตัวนอนกับตัวนู้น
ละ อืมเดี๋ยวไล่ลูกกันแป๊บนึง
ห้าหมื่น
สองหมื่นห้าเนาะ
ตัวสองหมื่นห้า นั่นนั่นนั่นตัวนั้นตัวหนึ่ง
นี่แบบนี้สองหมื่นห้าพันครับ
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
แบบนี้สองหมื่นห้านะครับไปแล้วนะขายแล้ว ก็ตัวแดงนี่นะ
แดงตัวนี้ฮิฮิฮิ
กี่ตัวเนี่ย
สองตัว ฮิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นี่นี่ตัวนี้
ก็ตัวนี้นะ
กับตัวนี้ไอ้ตัวริม
ริมนู้นกับริมนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ครับแล้วไอ้ตัวนี้แล้ว
คู่นี้ตัวละสองหมื่นแปด
นี่นะ
คู่นี้
สองหมื่นแปดครับฟันแท้สองซี่เนาะ
ครับ สี่แต่มางเนี่ย
สี่แล้วนะ
สี่ซี่
นี่สองหมื่นแปดครับปิดการขายแล้วแล้วตัวขาวนี่พี่
หนึ่งสองสามสี่ตัวละสามหมื่นพัน
สามหมื่น
ขายแล้ว
ครับไปแล้วครับสามหมื่นหนึ่งพันครับ ตัวนี้ฟันแท้สี่ซี่เนาะพี่เนาะ
สี่ซี่
ได้เนาะ
สี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยมีตัวนี้สองตัวเดียว
ครับผมสามหมื่นพันตัวนี้ฟันแท้สองซี่ครับ
ครับ ตัวนอนด้วย
ตัวนอนด้วยนะ
สามหมื่นพัน
โอ้เนื้อดีป่ะพี่ นี่ติดเนื้อนะครับสามหมื่นพันครับ คู่นี้แล้วพี่
คู่นี้ สามหมื่นสองพันห้า
ขายแล้ว
ผู้ใหญ่ทุม
อืมสามสิบสองห้าร้อยครับผม ปิดการขายไปแล้วครับสามสิบสองห้าร้อยตัวนี้ของพี่ย้อยมากี่ตัวพี่
สิบ หกตัวขายสิบสี่ตัวนั่น
เหลือสองเนาะเอาสามตัวนี้ล่ะ
สามตัวตัวละสามหมื่นแปดกับหนึ่งร้อยเวียดนาม
ไอ้เท้าเหรอ
ผู้
ผู้อ๋อสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยครับ สามตัว
ครับ
เมื่อก่อนเท่าไหร่พี่
เมื่อก่อนสี่หมื่นกว่าแล้ว
<laughs>
แต่นี้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับผมเอาเป็นตัวอย่างซื้อขาย
เราก็ต้อง เราก็ต้องทำเป็นราคาเขาไป
ครับผมเหลือสองตัวนะครับสนใจมาหาพี่ย้อย
ถ้าเหลือสองตัว
ครับผม
สนใจต่อได้คนนี้
ครับผม ของนายงครับจากบ้านด่านลันหอยมีสามตัว ฟันแท้กี่ซี่นายง
สอง
สองซี่ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
พัดฟันทุกตัวแล้วนะ
ถูกตัว
แก่ๆอย่างนี้นะครับร้องเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าห้าร้อย
อืมสามตัว สองหมื่นห้าพันห้าร้อยคูณสามเข้าไปครับราคาร้องอยู่ต่อรองได้ แบบนี้ขุนออกเท่าไหร่
เท่าไหร่กิ๊ก
กิ๊กก้าเท่าไหร่
กาเท่าไหร่นะคุณอ๋อ
ห้าร้อยขึ้นไปได้แน่ ครับผม นี่นะครับสามตัวของนายงนะครับสนใจก็เบอร์โทร เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดห้าหนึ่งแปดห้า
โอเคครับผม
สามหมื่นลดเงินพันหนึ่ง
นี่สวยๆครับสเปคครับ หกตัว
หกตัว
สามหมื่นครับ ฟันแท้กี่ซี่นะกิ๊กขอชมหน่อย
หน้าก็สองซี่ครับ
อ๋อผัดฟันแล้วนะ แก่ๆครับแบบนี้สเปค นี่สามหมื่นบาทคูณหกเป็นแสนแปด
ครับ
ลดเงิน
หนึ่งพัน
หนึ่งพันเหลือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับหกตัวชุดนี้ปิดการขายไปแล้วไปสุโขทัยครับไปอยู่กับพี่คม
ครับ
พี่คมก็ฉัตรชัยฟาร์มครับทำอาหารวัวขุนอยู่ บ้านน้ำลาด บ้านด่านลันหอยนะครับ แม่สเปคจริงๆว่ะในกิ๊ก
สวย
แบบนี้เขาหาจากไหน
แถวบ้านเหรอครับ
เป็นวัวแบบไหนเนี่ยไล่ทุ่ง
หัวไร่ทุ่ง
สวยครับสามหมื่นลดเงินหนึ่งพันครับ เก้าพันกว่าๆไป นี่ราวนี้เป็นทีมงานของพี่น้องจากบ้านด่านลันหอยมานะครับ
ครับ
ก็มีทีมผู้ใหญ่โลดในกั้งในกิ๊ก ลุงยงลุงจบ ชุดนี้ล่ะ
นี่ขายแล้ว
ครับ
เวียดนาม
กี่ตัวครับ
ห้าตัวครับ
ราคาเดียวกันไหม
ไม่เลยครับคู่นี้ แปดหมื่นหก
ตัวละสี่หมื่นสาม ไอ้ผู้เหรอ
ครับ
โอ้โหติดเนื้อเนาะ
ครับติดเนื้อ
เนื้อดีครับสี่หมื่นสามครับตัวละสี่หมื่นสาม ฟันแท้กี่ซี่
สามตัวนี้ น่าจะครบแล้วครับ
ครับผมสามตัว
สามตัวตัวละ สามหมื่นหก ห้าร้อย
ครับสามสิบหกห้าร้อยไปเจ้าเดียวกันเนาะ
ครับเจ้าเดียวกัน
นี่สาห้าตัวนี้ขายไปแล้วครับ ออกเวียดนามครับชุดนี้ออกเวียดนามสเปค มา
อันนี้บางหนุ่มตัวละสองหมื่นพันขายแล้วครับ
แล้วชุด สองหมื่นหนึ่งพันหัวโล้นทุกตัวเอาเกือบทุกตัวตัวนี้มีเขา
สี่ตัว ครับ
สองหมื่นพันนะผัดฟันยังในกิ๊ก
ผัดแล้วครับ
แก่ๆครับติดเนื้อเนาะ
ครับ
ติดเนื้อแบบนี้ขุนไม่นานครับบางหนุ่มขุนเองเชือดเอง
อันนี้บางเลาะ
บางเลาะ
ครับ
ทีมงานบางหนุ่มเหมือนกันแต่ชื่อบางเลาะชุดนี้กี่ตัว
สิบสองครับ
ครับราคา
สองหมื่นสี่หกร้อย
ยี่สิบสี่หกร้อย
ครับ
ครับผม เมื่อก่อนเท่าไหร่นะกิ๊ก
สองเมื่อก่อนสองหมื่นแปดสองหมื่นเจ็ดครับ
อืม ประมาณนี้ครับผม นี่ยี่สิบสี่หกร้อยครับ ไปต่อ
อันนี้ยังไม่ได้ขาย
อันนี้ยังอยู่นะครับ
ครับร้องตัวละสองหมื่น สามห้าร้อย
สองหมื่นต้นยี่สิบสามห้าร้อยครับ
ครับ
ไล่ให้ลุกไม่ยอมลุก
เฮ้ย
กี่ตัว
สอง
เจ็ดตัวเนาะ
ครับ
ยี่สิบสามห้าร้อยนะครับใครจะเอาสองหมื่นต้นๆไปขุนก็เอาชุดนี้ไป ของในกิ๊กไม่ใช่งัวเหลือนะแต่เป็นคนละชุด
ไม่ใช่ครับ
อ่าชุดนี้มันเป็นชุดที่ว่ายังไม่ตรงรอยเขา
ครับ
ชุดสองหมื่นไปปลายนู่นก็ตรงรอยก็ได้ขายอันนี้สองหมื่นต้นยังไม่ได้ขายนะครับ ของในกิ๊กครับมาดูได้เลยไปดูข้อของผู้ใหญ่โลดถัดไปทางนู้น ชุดนี้ไปยัง
นี้ขายแล้ว
ยกเลย
หมื่น
ฮะ
หมื่นเก้า
ไม่มีสองหมื่นเหรอ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เท่าไหร่นะ
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าเฉยๆนี่นะ
ครับ
ไม่มีเศษเท่าไหร่นะกี่ตัว สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันมี กี่ตัว
ไอตัวนอนนู่นไม่ใช่เนาะ
ตัวโตไม่ใช่ครับ
ฮะ
ตัวโตไม่ใช่
ตัวโตไม่ใช่นะครับอันนี้หมื่นเก้าครับ
เฮ้
เห็นนี่ใกล้ดูนี่หมื่นเก้านะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตัวครับ
ไปที่ไหนครับแบบนี้
งัวที่ตากครับอันนี้
อ๋ออยู่จังหวัดตากของเรานี่เองอยู่ใกล้ๆครับหมื่นเก้าพัน ไปขุนหรือไปไง
ก็เขาน่าจะไปขุนครับ
ครับแล้วเอาชุดนี้ก่อน
ชุดนี้พี่โต้ง
ไปยัง
ขายแล้วครับพี่โต้ง
ไปแล้วครับไปกาญจนบุรีแบบนี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้า
โอ้โห สองหมื่นเก้าพันครับ
ครับ
รวมเลยใช่ไหม
ครับ
เฉลี่ยไปเลยนะครับสองหมื่นเก้าพันครับแบบนี้ กี่ตัว
อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบเอ็ดตัวครับ
ครับผม สิบเอ็ดตัวนะสองหมื่นเก้านะเมื่อก่อนเท่าไหร่นะกิ๊ก
ก่อนสามหมื่นสาม
อืม <laughs> ครับ
สามหมื่นสองสามหมื่นสามครับ
มาชุดนี้
อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจครับโกนี้ ตลอดคนขายครับ
ครับนี่ของผู้ใหญ่โลดขายไปนะ
ครับขายเสียคมครับ
ขายแล้วนะ ขายแล้วนะ
ครับ
ไปอยู่กับพี่คม
ครับ
ชุดนี้ล่ะ
อันนี้ตัวละ นี่ใครซื้อ
วังหนุ่มไหม
บางหนุ่มสองหมื่นห้าพันห้า
อืมยี่สิบห้าห้าร้อยครับ นี่ขายแล้วนะครับ
ครับขายแล้ว
เหลือก็ชุดนู้นแหละสองหมื่นสามพันห้าราคาร้องอยู่
ครับเหลือชุดเดียว
แล้วนัดนี้เป็นยังไงนายกิ๊ก
ก็ดีครับ
ขายดี
ขายดี
แล้วราคาล่ะ
ราคาก็ยังเหมือนเดิมครับ
ไม่ขึ้นไม่ลง
ไม่ขึ้นไม่ลง
แต่การซื้อขายดีขึ้น
ครับ
เราก็นายกิ๊กก็ไปปรับราคาจากข้างนอกมา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าซื้อแพงขึ้นมา
ก็ขาดทุน
อ่า เพราะว่าคนซื้อไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ใช่ไหม
ครับกิโลไม่ขึ้นแต่
อืม
แต่คนก็มาซื้อดีครับ
อ๋อครับผมแต่ราคาไม่ขึ้นนะครับแต่การซื้อขายก็ถ้าตรงร้อยก็ขายได้เนาะ
ครับถ้าไม่ตรงรอยก็เหลือ
นี่ ก็เหลืออย่าง ไม่ใช่เหลือก็ยังไม่ได้ขายอย่างชุดเมื่อกี้อ่าสนใจโทรหาในกิ๊กนะครับเบอร์โทรครับ
ยังไม่ขายครับไม่มี ศูนย์แปดเก้าเจ็ดเก้าสองสี่สองหกสามครับ
ครับผม